สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะนำเสนอการ Icon Design นะครับ เทคนิคออกแบบไอคอนด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ เป็นไอคอนที่ง่ายๆก่อนนะครับ ที่เราจะออกแบบกันวันนี้นะครับ อันนี้พี่จะลบทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นพี่ก็เลือกเครื่องมือสร้างวงกลมมานะครับ Ellipse Tool เนี่ยนะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสร้าง วงกลมที่ 500 พิกเซลนะครับ ก็ป้อนค่าไป นะครับ 500 กับ 500 นะครับ ความสูงความกว้างนะครับ แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้น เราก็ เลือกตรงนี้นะครับ เลือกที่วงกลมนะครับ แล้วก็ กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาค้างไว้ แล้วก็เลือกดึง นะครับ เลือกดึงวงกลมลงมานะครับ ถ้าพอแล้วแต่เราว่าเราจะอยากได้ขนาดไหนนะครับ เมื่อพอใจแล้วนะครับ ก็ปล่อยมือนะครับ นี่พี่ปล่อยมือ การที่เรากด Alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา ทำเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เป็นการ Copy นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกทั้งสองวัตถุ นะครับ เลือกทั้งสองวัตถุ แล้วมาที่คำว่า Minus Front เนี่ยนะครับ คลิกไปนะครับ เราก็จะได้ลักษณะ วัตถุที่เป็นแบบนี้ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้พี่จะป้อนค่า 100 พิกเซล ตรงนี้ก็เช่นกันครับ 100 พิกเซลนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ สำหรับตรงนี้พี่ก็จะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะขอวางให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ เราจะวางให้มันอยู่ตรงกลาง จากนั้นพี่ก็จะเลื่อนมันลงมานิดหนึ่งนะครับ ที่จริงตรงนี้มันก็น่าจะเสร็จ มันก็น่าจะได้แล้วนะครับ แต่ถ้า เราจะมีการเปลี่ยนสี เราก็ต้อง เปลี่ยนถึง2รอบนะครับ เราจะทำยังไงให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ก็ ทำอย่างนี้นะครับ เลือกทั้งสองวัตถุก็ด้วยกันนะครับ เลือกทั้งสองวัตถุ แล้วก็มาที่คำว่า Unite เนี่ยนะครับ อันนี้พอเราเปลี่ยนสีปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนให้เราทั้ง ตัวหัวและก็ตัวคนเนี่ยนะครับ เนี่ยเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เลยในครั้งเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ